แล้วครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับ Simplus นะครับหม้อทอดไร้น้ำมันไฟฟ้านะพาราโนมาอเนกประสงค์ความจุ สามจุดห้า ลิตรนะครับ รุ่น KQZG ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบในนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูสินค้าจริงกันนะครับ ไปเลยครับ และนี่คือหม้อทอดไร้น้ำมันของ Simplus รุ่นนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้นะ เป็นรุ่น สามจุดห้า ลิตรนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยความโดดเด่นของเขาก็คือ มันจะเป็นแก้วนะครับ เป็นเป็นแก้วขนาดหนานะครับ ซึ่งก็ใส่ของได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ด้ามจับก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ไม่มีน็อตเลยนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ขอใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กก่อนนะ แล้วก็พามาดูฟังก์ชันเขากันเลยว่ามีอะไรบ้าง ใส่เข้าไป จริงๆเนี่ย ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะมีเกลียวอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม อ่า เราต้องใส่ให้มันตรงเกลียวนะครับ มันถึงจะทำงานได้นั่นเองนะ เสร็จแล้วเนี่ย พอมันตรงเกลียวเนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆทัชนะ แต่มันไม่ได้ทัช มันทัชแค่สามปุ่มข้างล่างนะครับ เห็นไหม ผมก็จะกดเปิดนะครับ ตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็จะมีให้เลือกโหมดนั่นเอง อันนี้โหมดทอดเฟรนช์ฟราย โหมดทอดไก่ โหมด อันนี้ไม่รู้อะไรนะ ก็จะมีหลายโหมดนะครับ ไส้กรอก สเต็ก อันนี้น่าจะขนมปัง กุ้ง ดี ไอ วาย อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะ อันนี้ละลายน้ำแข็งนะ ก็ปรับได้ ทุกอย่างเราสามารถ custom ได้นะครับ ว่าเราจะเอาประมาณไหน ตรงในส่วนนี้เนี่ย ผมจะไปปักไว้ที่ทอดไก่แล้วกันนะ เพราะมันใกล้เคียงสำหรับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มลดอุณหภูมิได้ เห็นไหม ลดได้ทีละสิบนะ ผมขอเป็นอุณหภูมิ สองร้อย องศาไปเลยแล้วกันนะ สูงสุดของเขาแล้ว สำหรับนาทีก็ปรับได้นะครับ ว่าจะปรับเท่าไหร่ อย่างนี้ ยี่สิบ นาที สิบห้า นาที ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สองร้อย องศา ยี่สิบ นาทีนะฮะ หวังว่ามันคงจะยังไม่ไหม้นะครับ ก็คงจะเกรียมๆได้ที่ อ่ะ ผมว่ามันเยอะไปอ่ะ ผมขอเป็น สิบสาม แล้วกัน เพราะเดี๋ยวผมอาจจะกลับหน้าหลังนะครับ ให้มันได้ร้อนอย่างทั่วถึงนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะกดเริ่มการทำงานเลยนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยฮะ เรากดแล้วนะครับ อ่า มันก็จะมีคล้ายๆ อ่า สีส้มๆนะครับ สวยงามนะครับเนี่ย สวยงามเลย นี่นะครับ ตัวพัดลมเนี่ย ลมก็จะพัดลมร้อนลงมานะครับ ใส่อยู่ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานั่นเองนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอาออกมานะ แล้วก็ตั้งนะครับ จริงๆเนี่ยมันร้อนมาก อย่าตั้งกับไม้หรือตั้งกับอะไรที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ เราหาโลหะหรือหาผ้ารองแบบนั้นมาลองจะดีกว่านะครับ หลายๆคนคงถามว่า แล้วทำไมผมไม่เอาวันนี้ลองนะครับ จะได้ไม่ต้องล้าง คือผมไม่แน่ใจนะว่าเวลาเราใส่ไอ้ไอ้เนี่ยไปนะครับ ไอ้แผ่นรองเนี่ย แล้วลมร้อนเวลามันเป่าลงไปโกรกข้างล่างนะครับ มันจะ ไม่ถึง ข้างล่างนะอันนี้ผมกลับแล้วนะ ผมเวฟสองทีแล้วผมก็กลับแล้ว มันจะไม่ถึงข้างล่างตรงเนี้ย เราก็ต้องมาแบบพลิกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยที่ผมจับดูนะ อันนี้คือด้านบนนะครับ มันจะร้อนนะ แต่ว่า มันไอไอเนี่ยคือด้านล่าง อันนี้คือด้านบน ข้างบนเนี่ยมันจะร้อนนะ แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะ ร้อนไม่เท่าไหร่ ผมเลยไม่แน่ใจว่า มันเกี่ยวกับการที่เราใส่กระดาษตัวนี้ลองไปแล้วข้างล่างอ่ะ มันแอร์ไอลมอ่ะมันไม่โฟแล้วมันไม่โกกดันขึ้นมากลับนะครับ ประมาณนี้หรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันของ Simplus นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่ตั้งตามโปรแกรมนะครับ แล้วก็ ไม่มันยังไม่ร้อนหรือมันยังไม่กรอบนะครับ ก็เอาเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมจนกว่ามันจะกรอบนะแล้วก็ระวังเรื่องมันไหม้ด้วยก็ต้องเดินมาดูสักแป๊บหนึ่งถ้ามันร้อนเกินมันก็อาจจะไหม้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พร้อมทานแล้วนะครับสำหรับ การทอดไก่ อันนี้ไก่เนี่ยมันมันสุกมาแล้วแหละ แต่ผมต้องการทำให้มันกรอบให้มันน่ากินเฉยแบบไก่ เค เอฟ ซี ที่มันค้างวันอะไรพวกนี้พอเราซื้อมาแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นน่ะ มันก็จะใช้วิธีการเดียวกับอันนี้แหละ ก็คือตั้งโปรแกรมทอดไปเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับ Simplus หม้อทอดไร้น้ำมัน สามจุดห้า ลิตรนะครับ ใครสนใจก็ไปตามได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ